สวัสดีครับซินแสเข่งครับ วันนี้ได้มีพิธีในการบวงสรวง ท่านท้าวมหาพรหม ตลอดจนถึง ท่านพญานาคพร้อมด้วย การบูชา เทพเจ้าที่ก็คือปู่ย่าตายายวิญญาณภูตผีที่อาศัยอยู่ในสถานที่การบวงสรวงในทุกครั้งนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการที่จะต้องทำอะไรก็แล้วแต่ที่จะให้เป็นไปตามขั้นตอนตามลำดับอย่างน้อยที่สุดการที่จะสร้างความสำเร็จให้เกิดขึ้นในสถานที่นั้นๆไม่ว่าจะเป็นโรงงานบ้านที่อยู่อาศัยหรืออาจจะเป็นสถานที่ราชการถ้าหากว่าได้มีพิธีการที่เป็นมงคลแล้วอย่างน้อยที่สุดก็ส่งผลให้มีโอกาสประสบความสำเร็จ วันนี้มีโอกาสได้ประกอบพิธีในการบูชาบวงสรวง องค์พญานาค ซึ่งก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่พี่น้องคนไทย มีความเคารพนับถือเกี่ยวกับเรื่องของพญานาคเป็นอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นวันนี้ได้มีโอกาสมาประกอบพิธีบวงสรวงองค์ท่านท้าวมหาพรหมและท่านพญานาคพร้อมด้วยตายายเจ้าที่ ก็เรียกว่าเป็นพิธีมงคล ในการประกอบพิธีประกอบด้วยการบวงสรวงถวายนางรำ ให้กับท่านท้าวมหาพรหมพญานาคและตายายเจ้าที่ เราไปชมรูปแบบกันนะครับว่าในพิธีการนั้น มีขั้นตอนลำดับอย่างไรอย่างน้อยที่สุดเป็นการสร้างความมั่นคงและเจริญรุ่งเรืองให้กับสถานที่ประกอบกิจการบ้านที่อยู่อาศัยนั้นๆครับไปชมกันครับ
กามาวจสวรรค์ทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน ได้โปรดเสด็จมาเป็นประธานในพิธีณสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ เพื่อประกอบพิธีอันเป็นมงคล ในการประกอบพิธีครั้งนี้ให้บังเกิดความสำเร็จ ลุล่วงไปได้ด้วยดี ให้เป็นมงคลนับแต่นี้เป็นต้นไป
ทุกครั้งที่มีการประกอบพิธีในการตั้งศาล ท่านท้าวมหาพรหมศาลพระภูมิหรือแม้กระทั่งศาลพระพิฆเนศสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ การที่จะต้องเริ่มต้นเกี่ยวกับเรื่องของการชุมนุมเทวดาเพื่อที่จะให้ เหล่าเทวดาทั้งปวงนั้นได้มาร่วมในการประกอบพิธีและเป็นประธานในพิธี เพื่อที่จะให้เจ้าของกิจการนั้นให้ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรือง ขั้นตอนแรกสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการชุมนุมเทวดาครับ การชุมนุมเทวดานั้น ก็เพื่อที่อัญเชิญเหล่าเทวดาทั้งปวง ไม่ว่าจะเป็นพระเกศพระยม ไม่ว่าจะเป็นพระพรหมพระการท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ทิศท้าวมเหสกะ เข้ามาร่วมพิธีในการเป็นประธานในพิธี เมื่อเหล่าเทวดาทั้งปวงได้มีการอัญเชิญมาแล้ว การตั้งพระบูชา การตั้งศาลการตั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยอัญเชิญเหล่าเทวดาที่มาเป็นประธานในพิธีนั้นถือว่าเป็นเรื่องของความเป็นมงคลอย่างยิ่ง การประกอบพิธีทุกอย่างถ้าหากว่าต้องการที่จะให้ความเป็นมงคล จะต้องมีเหล่าเทวดาที่อัญเชิญมาเพื่อประกอบพิธีทุกครั้งครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ จะได้ขออัญเชิญ องค์พระพุทธรูป ได้ประทับณสถานที่ กระเป๋าน้ำมันด้านหลัง ภวาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปเทวามนุสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาให้มีชื่อเสียงเกียรติยศไม่เสื่อมคลายให้บังเกิดความเป็นมหานิยมจะเจรจาความใดก็ขอให้มีคนเลื่อมใสศรัทธาให้บังเกิดความเป็นมหานิยมให้บังเกิดขึ้นแก่ผู้ที่ได้รับน้ำมนต์นี้
ตังสุตังคมิติมัคคติลาทิติลาคันติลาโลกิลาชลลาพุทธลาลิธิลิธิลิธิอติอติอติวิติวิติวิติ
จากการที่มีพิธีการต่างๆมีอยู่สิ่งหนึ่งที่ จะมีการร่วมพิธีในครั้งนี้ด้วยก็คือถวายข้าทาสนางรำ หรือสัมภเวสี ซึ่งเป็นผู้รับใช้ต่อตายายเจ้าที่และศาลพระพรหมหรือศาลพระภูมิ แต่เมื่อเรานำตายายเจ้าที่หรือข้าทาสนางรำมาเรียบร้อยแล้วก็จะต้องมีพิธีในการเบิกเนตร เพื่อที่จะไม่ให้ วิญญาณภูตผีหรือสัมภเวสีเร่ร่อนเข้าไปอาศัยอยู่ตามองค์ต่างๆที่มีการจัดวางเอาไว้ ถ้าหากว่าเราไปซื้อมาจากตลาดแล้วก็นำมาวางเอาไว้ อยู่ไปอยู่ไปก็จะมีเหล่าวิญญาณภูตผีสัมภเวสีเร่ร่อนเข้าไปอาศัยอยู่
นั้นยกออกไปเลยนะ
ด้วยเหตุนี้จึงมีการทำพิธีเจิมก่อนที่จะนำขึ้นไปวางเอาไว้ เพื่อความเป็นมงคลครับ
บัดนี้ ข้าพเจ้า ได้ประกอบพิธี ในการเบิกเนตร องค์ท่านท้าวมหาพรหม อัญเชิญดวงวิญญาณ แห่งองค์ท่านท้าวมหาพรหม ได้มาสถิต ประทับณองค์ที่ข้าพเจ้า ได้จัดเตรียมไว้ เพื่อเคารพบูชา เพื่อความเป็นมงคล ในประกอบในการประกอบพิธี ณสถานที่แห่งนี้
การทำพิธีบวงสรวง ไม่เหมือนกับการทำพิธีตั้งศาลใหม่ การทำพิธีบวงสรวงก็คือบวงสรวงจากศาลเก่า เพื่อที่จะให้ความเจริญรุ่งเรืองให้ความมั่นคงให้ความศักดิ์สิทธิ์ในพิธีการ สังเกตได้ง่ายนะครับว่าไม่มีพิธีตอกไม้มงคลไม่มีพิธีอัญเชิญพระพรหมแต่ในขณะเดียวกันนั้น ก็จะมี ของเซ่นไหว้ ของถวาย ไม่ว่าจะเป็นพระพรหมหรือจะเป็นตายายเจ้าที่หรืออาจจะเป็นองค์พญานาคก็จะมีของถวายเป็นส่วนๆซึ่งแยกส่วนกัน หลังจากที่มีของตั้งถวายเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีพิธีถวายอาหารของเซ่นไหว้ต่อองค์ท่านท้าวมหาพรหมต่อเทวดาต่อองค์พญานาคและตายายเจ้าที่ หลังจากนั้นพิธีบวงสรวง ก็จะมีพิธีสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือพิธีถวายนางรำ เป็นชุดการแสดง ซึ่ง ถ้าหากว่ามีพิธีใหญ่ๆพิธีที่จะทำให้เป็นมงคลมากขึ้น บางครั้งเจ้าของเจ้าภาพเจ้าของสถานที่มีการบนบานเอาไว้ว่าถ้าหากว่าได้เงินสามร้อยล้านห้าร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านก็จะจัดนางรำมาถวายกับท่านท้าวมหาพรหมหรือองค์พญานาคหรือตายายเจ้าที่ นี่คือขั้นตอนของการบวงสรวงครับ จากพิธีการตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงถึงสี่ชั่วโมง ก็จะมีพิธีลาต่อเหล่าเทวดาต่อเจ้าที่เจ้าทางต่อองค์พระพรหม อย่างน้อยที่สุดการลานั้นก็จะลาเรื่องอาหารเครื่องเซ่นไหว้ลาเพื่อที่จะส่งเทวดาที่เสด็จมาในครั้งนี้ กลับสู่สวงสวรรค์ต่อไปเพราะฉะนั้น เมื่อเสร็จพิธีการต่างๆแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการลา ต่อองค์เทวดาที่อัญเชิญมาทุกครั้ง มีการเผากระดาษเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปยังเจ้าที่เจ้าทางปู่ย่าตายายวิญญาณภูตผี นี่คือการบวงสรวง ท่านท้าวมหาพรหม องค์พญานาคและตายายเจ้าที่ซึ่งเป็นพิธีมงคลที่มีพิธีการสืบเนื่องต่อกันมา ระยะยาวนานครับ ครับ